สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับคุณครูพลอยครินทร์วงศ์คงสรรนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนมาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ บอกจำนวนของสิ่งต่างๆแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะ เรื่องของที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะเป็นยังอยู่ในเรื่องของจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ในรูปของการกระจายนะคะะคุณครูจะยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูตัวอย่างนะคะะนับจำนวนไม้มัดนะคะมี สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสามนะคะจะมีเก้าสิบกับสามหน่วย นะคะสามอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับสาม เก้าอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับเก้าสิบนะคะจะได้จำนวนเก้าสิบสามทีนี้ เราก็เอาเก้าสิบสามมาแสดงเขียนเป็นตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายก็จะได้เก้าสิบบวกกับสามนะคะดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่านับนะคะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะคะจะได้จำนวนห้าสิบเอ็ดนะคะมีห้าสิบ กับหนึ่งหน่วยนะคะหนึ่ง อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะห้า อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบ อ่าทีนี้เราก็เอาจำนวนห้าสิบเอ็ดมาเขียนตัวเลขในรูปของการกระจายนะก็จะได้ห้าสิบบวกหนึ่งนะคะอ่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจเพราะว่าชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณครูให้นักเรียน ฝึกทำไปแล้วนะคะแต่ว่าชั่วโมงนี้เราลองมาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า นักเรียนนะคะการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายเป็นการเขียนในรูป การบวก ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะว่าจะเป็น หลักสิบมีค่าเท่าไหร่หลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่แล้วนำมาบวกกันกระจายนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าสองร้อยสองนะคะหน้าสองร้อยสองนะคะชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทำข้อหนึ่งใหญ่ชั่วโมงนี้ทำข้อสองใหญ่นะคะ นักเรียนดูข้อสองใหญ่นะคะบอกว่า ตัวเลขแสดงจำนวน ในรูปกระจายต่อไปนี้แสดงจำนวนใดนะคะในข้อสองใหญ่จะมีทั้งหมดเก้าข้อนะคะแต่คุณครูนะคะจะเลือกให้นักเรียนทำนักเรียนทำข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะคะทำสี่ข้อนะคะ คุณครูจะเอาข้อที่หนึ่งมาทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะตัวอย่างนะคะ ะข้อหนึ่ง เขาเป็นเขียนจำนวนกระจายให้เราเขาบอกว่าเก้าสิบบวกกับสาม เป็นจำนวนใดนักเรียนก็เก้าสิบ บวกสามเท่ากับ เก้าสิบสามนักเรียนก็ทำแบบนี้นะคะ ส่วนข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนักเรียนก็ก็ลองฝึกทำนะคะทำแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ